เร็วๆข้าวมาเร็วข้าวมาเร็วๆ เอามากวบไว้อย่างนี้ได้ยังไง เอาไปไว้ตรงเก้าอี้หนูไป เนี่ย เอามาคุมหมอนได้ยังไงนี่มันใช่เหรอนี่ โอ้ ไม่เห็นหน้าตานี่อยู่ เอาไปเป็นผ้าเช็ดตีนเลย ถ้าอย่างสั้นนะ
ได้แล้วก็ซื้ออันใหม่
หึซักอันนี้เลยให้ใส่ไปโต
เบล
ข้าวยังไม่พร้อมเท่าไหร่ กับข้าวพร้อมแล้ว กับข้าวพร้อมแล้ว คนกินก็ พร้อมหรือยัง คนกินพร้อมยัง ไม่พร้อมหรอ สดีสุไปเฮ็ดให้กินน้อคันบ่พร้อมฮะ จมกินข้าวตั้งแต่บ่ายโมงพู้น กินข้าวแล้ววังเที่ยงไปนอน นอนตื่นขึ้นมาหิวข้าว
อะไรกินข้าวตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงตัวเองนั่นแหละนั่งนอนอยู่นะไม่ยอมตื่นมาสักทีน่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
มัวแต่นอนไม่กินข้าว
จริงเหรอ ตื่นมาแล้วก็กิน กินเสร็จก็ไปนอน
โอเค
ไม่ต้องโอเค
งานก็เพื่อนบอกเอง
กินเสร็จต้องไปล้างถ้วยล้างจานอ่านหนังสือต่อ
ล้างทำไม
ถ้าไม่ล้างนะเขาจะเอากะลามาใส่ให้กินไม่งั้นก็ใบไม้
อืมจะได้ไม่ต้องล้าง
เออ จะได้ไม่ต้องใช้ถ้วยใช้จาน
จะได้ไม่ต้องล้าง
เหมือน เนี่ยเหมือนสมัยนู้นทศวรรษที่แล้วนู้นรุ่นบรรพบุรุษนู่น ที่เอาใส่ใบไม้แล้วก็เอามือเปิบนะ เอาแบบนั้นเลยบอก เออไม่ต้องรอรอรอหรอก ทำอะไรวะ เลือกหนังอีกแล้ว เพื่อจะได้กินข้าวนี่เลือกหนังไปอีกครึ่งชั่วโมง ชิมสิ มันร้อนไหม บ่เป่าเลยแสดงว่าบ่ฮ้อน ไม่เอากระเทียมเจียวมาโรยหรอ โรยกินกับปลาทู หรือไม่ก็เอาปลาแดก เจียวปลาแดกนะ อยู่ไอ้ตู้เย็น กินคนเดียวเฮ็ดได้สิกินหมดเด้
เปิดอยากกินนะ
ได้ กินไปเลยคนเดียวนะ
อืม เอาตั้งไว้เลยจ้ะอย่าอันนี้ให้ตั้งดูเผื่อนไว้
นั่งดูจนกินเสร็จเลยเหรอ ดูก้างนะ นี่นี่ใส่เนี่ย เออ จานใส่ก้าง ใส่กระดูก เอ๊ะ คือตักเข่าหน่อยแท้ หรือว่าเป็นเพราะว่าเข่าหุงน้อย
มาเติมให้มา
ไม่ <laughs> เป็นเพราะว่าเข่าหุงหน่อย <laughs> บ่ต้องเกรงใจดอก อิ่มตอนไหนไม่รู้ กินไปด้วยดูไปด้วย ถ้าจะอิ่มตอนอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง อิ่มตอนไหนก็อิ่มตอนนั้นแหละ ตามจริงทอดปลาทูเราต้องตำมักถั่วนะ
มันไม่ตำหรอ
ก็นั่นน่ะสิ
ตำไปเดี๋ยวรอ
เรากินตอนไหน
ตอนสิบไง
หือ มักถั่วพุ่น อยู่พุ่น มักถั่วยังบ่ปลูกเลย ถ้วยที่สองก็ตามมา
ไหน
ตักสิ
ถ้วยเดียว
เออ ถ้วยเดียวแหละ ตักรอบสองสักว่าพิษเพิ่นมีความสามารถกินปลาทูหนึ่งตัวข้าวถ้วยหนึ่งเลยเหรอ อันนี้ข้าวถ้วยที่สอง กอยเข้าไปน้ำฮะ ตอนบ่ได้กินก็ได้ดอก คะแนนได้กินข้าวกอยน้ำเนาะ ปลาออกสิออกจากจานคักๆ ตามันไปเสือกอยู่ทางอื่นพู้น อืม คือสิถูกใจข้าวก้อยน้ำ อิ่มละ อิ่มจะสิว่าจั่งใดแหละ หมดข้าวไปจักรอบ ตักจักรอบ สองรอบ ปลาทูหมดไปสองโต แกงหมดไปเกือบถ้วยหนึ่ง